สวัสดีครับเลขเด่นหวยดังเข้าทุกวันกลับมาแล้วนะครับวันนี้15ธันวาคมนะครับวันพฤหัสวันนี้เตรียมตัวกันพร้อมแล้วหรือยังครับสำหรับการรอลุ้นหวยในช่วงเย็นวันนี้ครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับห้ามพลาดเลยวันพรุ่งนี้วันศุกร์ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยหวยลาวนะครับในวันพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มกันตั้งแต่บ่ายถึงหัวค่ำเลยนะครับใครที่รอเลขเด็ดกันอยู่ก็วันนี้อัปเดตกันได้เลยสำหรับรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ฮานอยวันนี้ห้ามพลาดเช่นเดียวกันเลขเด็ดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับจะเป็นเลขเด็ดตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูพร้อมๆกันเลยเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกที่นำมาฝากกันครับกับเลขเด็ดปู่คำแสนแปลเลขฝันครับคอหวยตามจดด่วนๆเลยนะครับให้เป็น803หรือ308นะครับใครที่อยากตามเลขเด็ดปู่คำแสนนะครับจัดไปงวดนี้วันพรุ่งนี้ขอให้รวยๆกันทุกๆคนเลย ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้น5รอง7 52 53 58 59 27 37 87 97ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้น7รอง1 70 74 75 76 01 41 51 61ต่อกันที่ฮานอย VIP เน้น4รอง6 41 42 48 49 16 26 86 แล้วก็96นะครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครชื่นชอบเลขเด็ดตัวไหนก็จดกันไว้ได้เลยนะวันนี้ช่วงเย็นฮานอย3รอบครับ สำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ